พี่เพียวอย่าจ้องสิ เลือกสีไม่ถูกแล้วเนี่ย
อยากระบายอะไรก็ระบายไปสิ พี่แค่มองเฉย
ก็เรารู้สึกเหมือนโดนครูจ้องอยู่ตลอดเวลา
ๆนี่ เมื่อไหร่จะเลิกมีปมกับครูศิลปะฮะ พี่ไม่ใช่ครูนะคะ พี่เป็นแฟน
ชอบเวลาพี่เพียวพูดแบบนี้จัง งั้น จ้องเลยค่ะ มีแรงวาดต่อละ อืม เสร็จละ
ไหนไปดูหน่อยสิ
ทาดา
เออ
โอ้ ก็ ลอฟไม่ใช่ศิลปินนี่นา ได้แค่นี้ก็สวยแล้ว แต่ลอฟวาดจากใจเลยนะคะเนี้ย
รางวัลแห่งความพยายามค่ะ <laughs> มองแบบเนี้ย ไม่เคยโดนจูบหรือไง
เคยค่ะ แต่ จูบแบบเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นดีนะคะ อืม
ชอบจังเลยนะ
อืม
ความตื่นเต้นเนี่ย
เอ่อ ลอฟถามอะไรได้ไหมคะ กับพี่แอร์นี่ จบยังไงเหรอคะ
ขอโทษ ร้องไห้ แล้วก็บอกว่ากลับไปไม่ได้แล้วอะ
ถ้าไม่ใช่พี่แอร์ เรื่องของเราสองคนจะเป็นยังไงนะ
พี่แอร์ เขาทำเรื่องคนอื่นให้ง่ายหมดแหละ แต่เรื่องตัวเองอะชอบทำให้ยาก
ก็ว่าเขารักพี่เพียวไง พี่เพียว เป็นอะไรหรือเปล่าเอา
คือพี่แอร์ เขายังไม่รู้เรื่องของเราอะ
แล้วพี่เพียวจะบอกพี่แอร์ไหม เดี๋ยวลอฟบอกเองก็ได้นะ ลอฟรู้สึกผิดอะ แล้วลอฟก็ไม่อยากคบใครหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว ยังไงวันหนึ่งพี่แอร์ก็ต้องรู้เรื่องของเราอยู่ดี
พี่อยากบอกเองอะ ขอเวลาหน่อยนะ
แลม จริงๆไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ ถึงเราจะหย่ากันแล้วอะ แต่ที่นี่ก็ยังเป็นที่ของแลมเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้เธอสำหรับอิสรภาพไง
แลม
แอร์รู้ไหม เราไม่เคยเสียใจเลยนะ ที่ได้แต่งงานกับแอร์ เราดีใจซะอีก ที่ครั้งในชีวิตเราได้อยู่ด้วยกัน
ขอบคุณนะแลม
แอร์เป็นไรอะทำไมทำหน้าแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าคุณป้ายังไม่หายโกรธอะ
เรื่องโกรธอะมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เขาจะทำอะไรได้ล่ะในเมื่อแลมเป็นคนขอหย่า
แล้วแอร์เป็นไรอะทำไมหน้าดูซึมแปลก
อกหัก
ๆอกหักคุณเพียวเหรอ
ใช่เพียวเขามีคนอื่นไปแล้วนะ
แล้วแอร์รู้ไหมว่าเป็นใคร
มันไม่สำคัญหรอกว่าเป็นใคร เรากลับไปไม่ทันก็คือไม่ทัน
แอร์ เราขอโทษนะที่ยื้อเธอนานเกินไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยแลม แลมไม่ต้องโทษตัวเองนะ จริงๆ แอร์ก็คิดไว้แล้วแหละ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
เออ จริงๆแล้วอ่ะ เธอไม่ต้องลาออกจากบริษัทก็ได้นะ
ไม่ได้หรอก เราก็มีศักดิ์ศรีของเรานะ แค่ที่บ้านเธอให้แม่เรารับเงินเดือน กรรมการบริหารอยู่อ่ะ ก็ดีกับครอบครัวเรามากแล้ว
แล้ว หลังจากนี้ยังไงต่อ
พอดีว่า เพื่อนแอร์เขาเปิดร้านอาหารที่ฝรั่งเศสอ่ะ เดือนหน้าแอร์เลยจะลองไปช่วยงานเขาดู แล้วก็หางานไปด้วย ถ้าได้งานดีๆ แอร์ก็คงจะอยู่ที่นั่นยาวๆเลย
อยู่ยาว นี่หมายความว่าจะไม่กลับมาอยู่ไทยอีกแล้วเหรอ
ก็ที่นี่ไม่มีที่ให้แอร์กลับไปแล้วนี่ แอร์อยากเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ด้วยตัวเอง แอร์อยากพิสูจน์ให้แม่เห็น ว่าแอร์อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร
งั้น ก่อนจะแยกย้ายกันไปอะ หาเวลาไปบอกล็อกก่อนก็ดีนะ ว่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่า ล็อกเขาคงอยากรู้จากปากของเธอเองอะ
พี่แอร์กำลังจะไปฝรั่งเศสแล้วอะ ล็อบกลัวว่าถ้าไม่บอกพี่แอร์ตอนนี้เรื่องมันจะยืดเยื้อกันไปใหญ่
ฝรั่งเศส